ทำไมประเทศที่นับถือพุทธเราเนี่ยนะ <laughs> มันยากจนนะ ยากจนแล้วก็คอร์รัปชันก็สูงอ่ะ พุทธคริสต์อิสลาม พุทธคริสต์อิสลามอ่ะเอาแบบแค่สามเทียบกันแค่สามศาสนาเนี่ย ทำไมพวกคริสต์ก็คือยุโรปอะนะยุโรปอเมริกาเนี่ยเกาหลีเนี่ย ทำไมประเทศของเขาดูมันเจริญทันสมัยนะ ส่วนในประเทศ อิสลามก็เป็นประเทศที่มีทรัพยากร มีน้ำมันมีอะไรเขาก็เอาน้ำมันมาเลี้ยงประชาชนอ่ะจนร่ำรวยอ่ะเหมือนพวกซาอุพวกอะไรตะวันออกกลางอะนะ แต่พอมาเป็นประเทศพุทธพุทธก็แยกเป็นสองพวก พวกหนึ่งก็คือพวกมหายานจีนไต้หวันญี่ปุ่น มันก็เจริญรุ่งเรืองนะเป็นพุทธมหายานนะ แต่พอมาเป็นพุทธเถรวาทนะมีไทยมีลาวเขมรเนี่ยแหละพม่าเนี่ยศรีลังกาเนี่ย โอ้ทำไมมันเหมือนกับว่ามันยากจนนะถ้าถามว่าเราโง่กว่าพวกญี่ปุ่นเกาหลีไหมก็จริงๆก็ไม่ได้ห่างมากนะ แล้วถ้าเกิดพูดถึงทรัพยากรน่ะทรัพยากรน้ำมันน่ะเราก็มีเยอะนะ ทำไมประเทศที่เป็นเถรวาทถึงยากจนมากไงเดี๋ยวผมจะพูดเลยว่ามันมาจาก ในมุมมองผมแล้วกันนะมันมาจากปัญหาอะไรแค่นั้นเอง ผมถามเพื่อนๆแล้วกันนะเพื่อนคิดถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยลองนึกภาพหลับตานึกภาพอ่ะ เพื่อนๆคิดถึงพระพุทธเจ้าเป็นแบบไหนสมมติพระเจ้าที่ไปเดินอยู่ที่อินเดีย ไหนเดี๋ยวผมให้ช้อยสองตัวเลือก อย่างแรกก็คือ พระพุทธเจ้าเนี่ยแต่งชุดเหมือนจี้กง จี้กงก็คือใช้จีวรเก่าๆแล้วก็มีปะมีแผลต่างๆอ่ะแล้วก็พูดง่ายคือจีวรก็ดูหมองๆไง แล้วพระเจ้าก็เหมือนกับคนที่คล้ายๆเคร่งอะนะเคร่งก็จีวรหมองๆแล้วกันนะเป็นภาพหนึ่งอะกับภาพที่สอง พระพุทธเจ้าใส่จีวรที่เนื้อดีเนื้อดีมากเลยเนื้อดีที่สุดในยุคอ่ะแล้วก็บางทีเขาบอกว่าเป็นจีวรศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะ แล้วร่างกายของพระเจ้าเนี่ย มีรัศมีเพื่อนๆนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นแบบที่สองนี่คือเขาเรียกบุรุษแห่งแสง บุรุษแห่งแสงก็คือจีวรสีเหลืองอลามรัศมีกายเปล่งประกายอ่ะ กับไอแบบแรกก็คือแบบจี้กงจี้กงก็คือไม่มีฤทธิ์ไม่มีรัศมีอะไรพุทธเจ้าก็แค่คนธรรมดาคนธรรมดาไม่มีอะไรเลย แบบว่าแค่นั่นแหละอาจจะหน้าตาดีหน่อยแต่จีวรเพราะว่ามันมีพุทธานุญาตไงให้เอาผ้าห่อศพมาไงเอาผ้าห่อศพมาย้อมสีฝาดไงแล้วก็ที่ท่านตัดจีวรให้เป็นตารางอ่ะเพื่อว่าเผื่อว่ามีแค่เศษผ้าหรือเหมือนผ้าคีริ้วอ่ะนะเวลาจีวรเริ่มผุพังอ่ะก็จะได้ตัดเฉพาะช่องนั้นไงแล้วก็เอาเศษผ้ามาแปะ เนี่ยมันมีพุทธานุญาตอยู่สรุปก็คือเพื่อนๆคิดว่าผู้เจ้าเนี่ยสองแบบเนี่ยเป็นแบบไหน ผมบอกเลยวันนี้ผมก็อธิบายเข้าไปบอกว่าจริงๆคือพระพุทธเจ้าท่านแยกพระที่มาบวชอ่ะเป็นพระผู้มีบุญมีบุญเยอะมีบุญเยอะเป็นพวกลูกกษัตริย์ลูกเศรษฐีอ่ะ ผู้เจ้าก็อนุญาตให้รับจีวรที่ถวายได้ผมถามว่าถ้าพ่อเป็นกษัตริย์อ่ะพ่อเป็นกษัตริย์ลูกมาบวชอ่ะพ่อจะเอาผ้าคีริ้วมาถวายเหรอ พ่อไม่เอาผ้าคีริ้วมาถวายพ่อก็ต้องเอาผ้าเนื้อดีสุดมาถวายลูกผู้เจ้าก็อนุญาตเพราะฉะนั้นอ่ะพระที่มีบุญก็จะแต่งตัวดีแบบว่าจีวรดี แล้วก็แต่ว่ามันมีพระที่แบบว่าโอ้โห เหมือนกับยากจนมากไงและอยากบวชผู้เจ้าบอกว่าให้ต่ำสุดให้ไปเก็บผ้าห่อศพมาไปเก็บผ้าห่อศพมาท่านเลยพุทธานุญาตตรงนี้เพราะฉะนั้นน่ะพระในพระศาสนาน่ะจึงแยกเป็นสองก็คือ แล้วแต่พุทธานุญาตอ่ะมีคนนึงบอกว่าเป็นสองนี่มันเกินมันทำให้แตกแยกเขาก็เลยขอพรพุทธเจ้าบอกว่า ทำให้เป็นหนึ่งได้ไหมก็คือพระเทวทัตอะนะ พุทธเจ้าบอกว่าเป็นหนึ่งแบบไหนอ่ะพุทธเจ้าเขาบอกว่าไม่ว่าจะรวยจะจนเป็นลูกกษัตริย์เป็นอะไรให้เอาให้ใส่ให้ไปเอาผ้าห่อศพมาผ้าแบบ ผ้าเนื้อหยาบที่เขาทิ้งอ่ะ ที่เขาเอาไว้ห่อศพอ่ะเอาตรงนั้นมาย้อมแล้วใส่คนจะได้ศรัทธาเพราะว่าเหมือนกับว่าสายเข่งอะนะเป็นพระต้องจน ถ้าดูรวยแล้วมันก็เหมือนมีกิเลสไงแต่งตัวดีบ้างอะไรบ้างมันเหมือนมีกิเลสเยอะก็แต่งตัว ผู้เจ้าบอกไม่ใช่ถ้าไม่ให้แบบนั้นและท่านบอกว่า ศาสนาของท่านเนี่ยเน้นเรื่องศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาแล้วก็อีกข้อหนึ่งมันมีอยู่ในบทหนึ่งนะท่านบอกว่าถ้าดูปัจจัยสี่อ่ะปัจจัยสี่ท่านบอกไม่มีใครนับถือผู้เจ้าหรอก พระอานนท์ก็ถามว่าทำไมอ่ะท่านบอกว่าก็คืออาหารเนื้อดีคนก็ต่อแถวถวายส่วนพระบวชใหม่บางทีไม่อดอดอยากอยากไงถ้าเอาตรงนี้มาวัดอ่ะคนก็ไปศรัทธาพระที่อดอดอยากอยากหมดเนี่ยแหละผู้เจ้าก็บอกแต่ถ้าเกิดคนจะมาศรัทธาท่านน่ะท่านบอกว่าให้ดูเรื่องการปฏิบัติ ในศีลในธรรมแล้วก็อีกข้อนึงก็คือถ้าปฏิบัติในศีลในธรรมพวกพระอรหันต์ก็มีวัดปฏิบัติดีแล้วใช่ไหมผู้เจ้าเลยบอกว่าให้ดูเรื่องการเผยแพร่ก็คือดูสองข้อข้อแรกก็คือดูวัดปฏิบัติข้อที่สองก็คือดูว่าผู้เจ้าเนี่ยเก่งสุดในเรื่องการเผยแพร่แต่ถ้าไปดูจีวรไปดูอาหาร ไปดูเนี่ยต้องฉันมื้อเดียวต้องเอาอาหารมาคลุกรวมกันอะไรเงี้ยจะไม่นับถือผู้เจ้าเลยผู้เจ้าท่านพูดอย่างนี้นะเพราะไอ้สายเข่งสายเทวทัตเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย สรุปก็คือผู้เจ้าแยกเป็นสองแล้วก็มีวัดปฏิบัติส่วนอาหารเนี่ย ก็คือถ้าบิณฑบาตเหมือนกันเนี่ยพระรวยพระจนหรือว่าลูกเศรษฐีอะไรมาก็ได้อาหารเท่ากัน อันนี้คือบิณฑบาตแต่ผู้เจ้าบอกว่าให้รับกิจนิมนต์ได้ก็คือฉันเพลได้แล้วฉันเพลเนี่ยถ้าพ่อเป็นเศรษฐีอ่ะนิมนต์ลูกไปก็ต้องลูกก็ต้องอาหารอย่างดีอ่ะเพราะฉะนั้นนะเรื่องอาหารเท่ากับว่าพระที่มีบุญนะก็อาจจะฉันสองมื้อก็คือเหมือนกับว่าบิณฑบาตหนึ่งมื้อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรับกิจนิมนต์ถ้าเพื่อนๆนึกถึงพระพุทธเจ้าแบบจี้กงอ่ะนะ จี้กงอ่ะเหมือนปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ย เหมือนว่าจนคือดีไง ก็คือมันเป็นลัทธิคือเทรนมาปัจจุบันเนี่ยก็คือเขาจะให้นึกว่าผู้เจ้าต้องปลงปล่อยวางต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นต้องละมากๆไงพอละมันก็ต้องเข่งไงพอเข่งถ้าอาหารกินดีมากเดี๋ยวก็จะบอกยึดติดต้องเอาอาหารมาคลุกรวมกันอีกสรุปก็คือภาพตรงเนี้ย มันเข้ามาในพระศาสนาแล้วมันก็เริ่มมีคำพูดว่าเป็นพระต้องจนไงเราดูชาวพุทธตอนเนี้ย คือถ้าเด็กแสดงความสามารถเนี่ย ไม่ค่อยมีใครทำบุญนะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนแสดงความยากจนยากจนอนาถอะนะโอ้เงินทำบุญมาเยอะเลยเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าประชาชนตอนเนี้ยคนพุทธเถรวาทตอนเนี้ยไปบูชาเรื่อง การละการไม่ยึดมั่นถือมั่นการเคร่งไงแล้วก็ไปบูชาเรื่องความจนว่าจนคือดีไงจนคือดีจนคือน่าศรัทธาไอ้ mindset ตรงนี้มันเลยฝังเข้ามาอยู่ในประเทศที่เป็นพุทธเถรวาททั้งหมดไง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอน้ำมันเจออะไรขึ้นมาเนี่ยในเมื่อ mindset ก็คือจนคือดีอ่ะมันเหมือนคำอธิษฐานอ่ะอธิษฐานก็คือความคิดของเรานี่แหละที่เราอธิษฐานแต่ตรรกะเนี่ยมันอยู่ในหัวของคนไงว่าพระพุทธเจ้า เนี่ยแอนตี้ปาฏิหาริย์พุทธเจ้าแค่คนธรรมดาทั้งที่ท่านมีฤทธิ์เยอะแยะพุทธเจ้าแค่คนธรรมดาแล้วมันไปมีบทว่าเนี่ยแหละให้รับผ้าเนื้อหยาบได้ก็เลยนึกภาพว่าพุทธเจ้าเนี่ยต้องแต่งจีวรเก่าๆบ้างอะไรบ้างไง แล้วก็ไม่เหมือนกับเป็นคนธรรมดาไม่มีแสงไม่มีอะไรอ่ะแล้วก็เทรนมาว่าจนคือดีต้องไปแทนที่จะไปดูว่าวัดไหนปฏิบัติดีเทศสอนดีไม่สนวัดไหนจนเอาก่อนเลย <laughs> คืออยากไปทำบุญวัดจนๆไงซึ่งไอ้จนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นการหลอกลวงไงเหมือนนักการเมืองปัจจุบันเนี่ยคือบางคนเข้าไปบริหารไหนก็โกงเยอะพอโกงเยอะเวลาอยากจะดีขึ้นมาต้องทำชีวิตให้สมถะไงต้องแบบว่าทำอะไรให้มันเนี่ยแล้วสังคมก็จะเชียร์โอ้โหเนี่ยท่านดีมากเลยคือคนมันเหมือนหลอกคนว่าถ้าคุณทำตัวแบบ สมถะไม่ฟุ่มเฟือย เนี่ยแหละ คุณคงไม่โกงอ่ะ <laughs> คุณคงไม่โกงมันเป็น mindset ไงผมพูดเลยว่าตอนนี้ mindset ของไทยเนี่ยคือคนไหนที่จะดีเนี่ย มันเหมือนต้องทำตัวจนๆน่ะไม่ว่าประเทศเราจะเจอน้ำมันเจออะไรมากมายเนี่ยในเมื่อทุก <laughs> คนบูชาความจนน่ะนะเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ให้อะไรเพราะว่าการที่เขาให้คนมีเงินมีร่ำรวยคนไม่ได้มองเขาเป็นคนดีนะเพราะฉะนั้น mindset ตรงนี้มันเกิดขึ้นมามันเหมือนกับว่าในเมื่อทุกคนมองว่าจนคือดีนั่นแหละมันก็เป็นผังของการอธิษฐานว่าไม่ว่าประเทศเราคือจริงๆอ่ะคือผมบอกเลยประเทศคนที่มาเกิดประเทศไทยนี่มีบุญนะเพราะดูจากสถานการณ์ที่ตั้งเอ่ยน้ำมันเอ่ยมีบุญเก่ามาแต่ทำไมบุญเก่ามาแต่ว่าทุกคนไม่ได้ใช้ทุกคนไม่ได้ใช้มีน้ำมันหลายครั้งนะไปยกให้สัมปทานประเทศอื่นให้มึงมาเอาไปเลยแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็ถึงเวลา อย่าให้ประชาชนได้ประโยชน์เพราะประชาชนได้ประโยชน์เดี๋ยวติดใจไง ถ้าเคยได้จะติดใจถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ร้องแรกแหกกระเชอกันไปก็ทนทนไปนั่นแหละ ผมก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นนะถ้าอยากให้ประเทศไทยเหมือนประชาชนรวยต้องเปลี่ยน mindset ผมพูดเลยนะพระพุทธเจ้าของเพื่อนเพื่อนทุกคนน่ะ ไม่ใช่จี้กงอย่าไปนึกถึงพระพุทธเจ้าจี้กงพุทธเจ้าแบ่งแล้วว่า คือเราต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นบุรุษแห่งแสงบุรุษแห่งแสงจีวรที่ท่านใส่เนี่ยมันมีผ้าสิงคีวันไงในยุคนึงอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นแค่แบบเป็นผ้าที่ว่าเวลามันสกปรกมันโยนเข้ากองไฟไงโยนเข้ากองไฟเป็นผ้าที่ยุคนี้ยังทำไม่ได้เลยผ้าที่ซักด้วยไฟอ่ะถึงมือพระเจ้าเนี่ยเปล่งประกายเลย พระเจ้าเนี่ยมีแต่ของศักดิ์สิทธิ์บาทนี่ผมเอามาถวายเอาพวกพรหมเอามาถวายมีแต่ของศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเรา mindset เรานึกถึงพระเจ้าเนี่ยเราต้องนึกถึงบุรุษแห่งแสง ผิวพรรณผ่องใสมีรัศมีและมีปาฏิหาริย์เนี่ยปาฏิหาริย์เยอะแยะถ้าเราคิดอย่างนี้มันจะเปิดช่องไงมันเหมือนเราอธิษฐานสู่ความเจริญเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไปคิด mindset ว่าพระพุทธเจ้าคือจี้กงคือต้องประหยัดต้องอดเนี่ยต้องละและการละการไม่ยึดมั่นถือมั่นสุดท้ายก็คือมันต้องจนเนี่ยมันต้องจนมันถึงจะเรียกว่าละไงละไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วสุดท้าย mindset เราเนี่ยจนคือดีอ่ะสุดท้ายเราก็จะจนกันหมดจนกันทั้งประเทศนี่แหละ โอเคนะครับ